สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ เราได้ออกจากโรงแรม แล้วเราก็ ลงจากเขานะคะ เราก็เลยจะเก็บบรรยากาศระหว่างทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นภูเขาทั้งนั้นเลยค่ะ คนขับรถนี่เก่งมากเลยนะคะ ยิ่งเมื่อวานนะ ขับไปขึ้นเขาอะ ทางไป100กิโล ขากลับก็100กิโล เป็นทางคดเคี้ยวเหมือนงูเลื้อยเลยนะคะ ออกมาแป๊บเดียวก็เจออุโมงค์อีกเห็นไหมคะหูวัวเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ขาลงนี่จะไม่เจอบนยอดเขาที่มีหิมะเท่าไหร่นะคะ เพราะผ่านมาแล้วช่วงนั้นเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูค่ะ
ให้ดู ตุ๊กตาหน้ารถนะคะ พอเจอโค้งเยอะๆก็ต้องเอนตัว เพราะมันโค้งเยอะจริงๆค่ะ โอ้โหโค้งแบบ นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยค่ะ ต้องเอนไปเอนมา คนขับนี่โอ้โหขับเก่งจริงๆนะคะ
อันนี้เป็นค่าเก็บทางลอดใต้อุโมงค์นะคะ รถ4ล้อ 13 ยูโร รถมอเตอร์ไซค์ 12 ยูโรค่ะ เพื่อนๆ
En hier, hier, van.
รถตัดหญ้านะคะ ถ้าสังเกตบ้านเรือนของ คนออสเตรียนะคะ ส่วนมากเขาทำจากไม้เลยนะคะ ตุ๊กตาหน้ารถ มีหน้าที่ถ่ายภาพกับกินนะคะ Really nice.
เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง Kufstein นะคะ เราจะมาทานอาหารกลางวันที่เมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่วิวสวยมากค่ะ เป็นอีกเมืองที่เราผ่านเพื่อจะกลับบ้านนะคะ เราขอเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะคะ ชื่อเมือง Kufstein และก็มีสายน้ำไหลผ่านเมืองนะคะ แต่ก็คิดแค่มาทานข้าวกลางวันที่เมือง Kufstein และก็จะรีบกลับเมืองมิวนิกนะคะ แต่พอมาถึง ความสวยงามของตึกรามบ้านช่องของเขา และก็สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของเมืองนี้นะคะ เปลี่ยนใจจากหิวข้าวมาก เราขอถ่ายภาพมาฝากเพื่อนๆก่อนค่ะ พอเราเดินมาเราเจอร้านขายรองเท้าก็จัดได้สไตล์แปลกมากค่ะสะดุดตาเลยนะคะ ดูก็จัดร้านรองเท้าไว้บนหัว ตรงทางเข้าเลยค่ะ สีสันแต่ละสีนี่ กินขาดเลย เราก็ไม่รอช้า เข้าไปขออนุญาตเจ้าของร้านขอถ่าย ภาพสวยๆ และเจ้าของร้านก็สวยมากๆ และก็ใจดี เราก็เดินชมสถาปัตยกรรมถนนเส้นนี้ แล้วก็หาร้านอาหารนะคะ แต่ยังไม่ถูกใจคุณผู้ชายและคุณคริสเตียนนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ถนนเส้นนี้ไม่มีรถผ่านและเราก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะมีรถมาข้างหลังเรานะคะ เป็นถนนที่ใช้สำหรับเดินของนักท่องเที่ยวเดินชมตึกรามบ้านช่องนะคะ แต่ละตึกแต่ละร้านเขาก็จะมีการวาดภาพ มีรูปปั้นแตกต่างกันไปความสวยงาม สวยจริงๆค่ะ ต่างจากเมืองอื่นมากๆ แล้วเราก็เดินมาเจอร้าน มีถังหมักเบียร์ใหญ่มากค่ะ แต่เรามองไปในร้านก็ไม่มีคนเลยนะคะ เราก็เลยเดินผ่านจ้า มาอีกร้านหนึ่ง เมนูไม่ถูกใจ คุณผู้ชายอีกแล้วรับไปต่อค่ะ ให้ภาพบรรยายความสวยงามแต่ละเส้นทางแต่ละจุดที่เราผ่านนะคะ
ตอนนี้เราก็ยังหาร้านอาหารไม่ได้นะคะ เพลินกับการถ่ายรูปมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกร้านมันจะเต็มไปหมดเลยค่ะเมืองเขาอ่ะจะลาดชันนะคะ ที่เราเดินขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นที่สูงขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามองไปข้างล่าง ก็จะลาดลงไปค่ะ
ผ่านมาเป็น10ร้านแล้ว คุณผู้ชายยังหาร้านอาหารทานกลางวันไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆเจอร้านอาหารที่ถูกใจของคุณคุณแล้วนะคะ
ลงเราจะทานร้านอาหารร้านนี้ค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูแก้วของร้านอาหารในออสเตรียนะคะ แก้วเขาสวยมากค่ะ ตอนนี้เรารออาหารที่เราสั่งไปนะคะ เราสั่งไส้กรอกออสเตรียนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะอร่อยเหมือนไส้กรอกที่เรากินที่เมืองมิวนิกไหมคะ ส่วนของคริสเตียนเป็น What is name?
Tiroler Knödel mit Kraut.
Knödel with sauerkraut ของคุณผู้ชายน่าทานมากค่ะ
Fleischkäse mit Pommes frites.
หมูทอดค่ะเฟรนช์ฟราย <laughs> ถ้าเป็นภาษาไทย Good appetite. ยังร้อนอยู่เลยนะคะ รสชาตินะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ เขาก็มีซอสมาให้นะคะ มีมัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศค่ะ แต่ไม่ต้องปรุงค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อจ้า พาชมเมืองสวยๆ พวกเราก็กำลังเดินขึ้นไปบนปราสาทนะคะ จะไปชมความสวยความงดงามนะคะ เพราะเมืองนี้มีชื่อเสียงในด้านปราสาท Kufstein มากนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะแวะมาชมเป็นจำนวนมาก มีค่าบริการเข้าคนละ 14 ยูโรนะ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็มีรถกระเช้าไว้บริการนะคะ แต่น่าเสียดายมากเลยนะคะ เวลาไม่เอื้ออำนวยเพราะค่ำมากแล้ว เราต้องรีบเดินทางกลับไปมิวนิกค่ะ ทุกคนก็จะมายืนกินไอศครีมที่ center ตรงนี้นะคะ เราไม่พลาด เราก็จะไปกินไอศครีมเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชายไปรอคิว สั่งไอศครีมแล้วค่ะเพื่อนๆ คิวยาวมากเลยค่ะ อันนี้ออเดอร์ที่เราสั่งนะคะ ถั่วพิสตาชิโอค่ะ ไอศครีมเขาอะไม่หวานนะคะ อร่อยมาก อร่อยหรือไม่อร่อยให้ดูที่ปากนะคะ เป็นที่แรกที่เรากินไอศครีมหมดไปอ่ะหนึ่งอันนะคะ ปกติอ่ะเราไปเที่ยวที่อื่นนะไม่เคยกินหมดเลยนะคะ เพราะว่าหวานมาก
เป็น EP สุดท้ายสำหรับทริปออสเตรียนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม YouTube ช่องยายเยอะเมียฝรั่งเยอรมันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ